สวัสดีค่ะ บทเรียนนี้นะคะก็จะมาเรียนรู้ถึงการเชื่อมต่อเราเตอร์ Wi-Fi เข้ากับอุปกรณ์นะคะ อันดับแรกนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้เราเตอร์ Wi-Fi หรือเราเตอร์ Wi-Fi ที่สามารถเชื่อมต่อกับ SIM-Net ได้นะคะ โดย SIM-Net นี้เราสามารถซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เมื่อเราเสียบเราเตอร์ Wi-Fi เข้ากับ ปลั๊กเสียบแล้ว เราจะนำการรีเซ็ตเราเตอร์ Wi-Fi นะคะ เมื่อกดรีเซ็ตเสร็จแล้ว เราจะเห็นว่าปุ่มสัญญาณ Wi-Fi กระพริบ นั่นคือเราเตอร์ ได้รีเซ็ตเป็นการตั้งค่าโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเรารีเซ็ตการตั้งค่าจากโรงงานแล้ว เราจะมาเริ่มต้นของการใส่ สัญญาณ Wi-Fi เข้ากับอุปกรณ์ของเรา โดยอุปกรณ์ของเราสามารถใช้ได้ทั้งแท็บเล็ตและก็มือถือได้เลยค่ะ ตรงนี้เมื่อเราเปิด Wi-Fi เรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นชื่อนะคะ เราคลิกเข้าไป เราจะเห็นรหัสผ่าน ซึ่งรหัสผ่านตรงนี้เราสามารถดูได้จากอุปกรณ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ อุปกรณ์นี้จะแจ้งรหัสผ่านด้านหลังของอุปกรณ์ตัวเราเตอร์ได้เลยค่ะ เราจะนำอุปกรณ์ตรงนี้เข้ามาใส่นะคะ แล้วก็เข้าร่วม Wi-Fi สัญญาณตอนนี้นะคะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือสัญญาณ Wi-Fi ที่เห็นว่าสามารถเชื่อมต่อกับเราเตอร์ได้แล้วนะคะ หากฟาร์มใดนะคะ อยากที่จะเปลี่ยนชื่อหรือรหัสผ่าน เราสามารถทำได้ง่าย ๆเลยนะคะ โดยที่เมื่อเราเชื่อมต่อเข้ากับ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราเข้าไปที่ Google นะคะ google.com หลังจากนั้นพิมพ์ 192.168.1.1 เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะคะ เราจะเจอตัว เว็บไซต์ที่ชื่อว่า 192 ขึ้นมานะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วเราจะทำการล็อกอิน ตรงนี้ค่ะ เมื่อล็อกอินเรียบร้อยแล้ว เราจะ reset password นะคะ และเราก็จะมาตั้งค่าชื่อของเราเตอร์ โดยเราจะทำการกด next เข้ามานะคะ ไปจนถึงหัวข้อที่ชื่อว่า wireless setting ค่ะ wireless setting นี้ชื่อเดิมของเขาจะเป็นชื่อตามโรงงานนะคะ แล้วก็รหัส password ตามโรงงานนี้ เราจะทำการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนชื่อ ตรงนี้ตาม ความสะดวกของท่านได้เลยนะคะ เราจะใช้คำว่า Organic Farm นะคะในตรงนี้ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยน password ทำการกด next เข้าไปค่ะ ค่ะ เมื่อถึงขั้นตอนนี้นะคะ ขึ้นว่าคุณออฟไลน์อยู่ นั่นหมายความว่า เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อและ password ได้แล้วนะคะ เมื่อเรากดตกลงให้เราไปที่หน้าตั้งค่า Wi-Fi อีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะเห็นชื่อที่เราตั้งไว้ใหม่ก็คือ Organic นะคะ เราคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราได้เปลี่ยนไว้ ค่ะ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการตั้งค่าเราเตอร์เรียบร้อยแล้วค่ะ